เขาจะมาเดี่ยวหรือมาคู่
มาคู่
มาคู่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราฟังเพลงนี้เลยนะคะคืนนี้เมื่อปีกายเคยฟังไหมคะของพุ่มพวงดวงจันทร์ นะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย ของมาลัยมาจากไหนคะ
จากโมง
<laughs> เดี๋ยวเราคุยกันเนาะ คีย์ไม่ได้อ่ะ ขอเริ่มใหม่แล้วกัน งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวๆมีเธอคงเกี่ยวก้อยเดินแต่ ปีนี้มันดูคันเขินไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อน สาวๆเขาอาละวาด ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้า แต่เราคนเดียวขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี ทุกค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวมปิดทอง พอฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากสวยขึ้นมานะคะ เคยเคล้าคอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเพื่อนปีกลายมารวมปิดทอง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคืนนี้เมื่อปีกายเนาะโอ้โหน่าจะปีกายจริงๆอะ นู่นเลยอะ <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวฟังอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะเพลงอันนี้ก็ อันนี้ที่ไหนคะเนี่ย จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูมอบให้นะสาวเพชรบุรีนะคะ อยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ หนุ่ม ทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ ครวญชวนใจหวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี้ เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น ขอบคุณนะคะ ที่นั่งเป็นกำลังใจให้ ทางชุติมาลายโมแล้วก็ทางวงดนตรีนะคะ มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่ วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสน ทรมาน เข้าใจใส่ชุดนะ สีเดียวกันเลยนะคะ มอง ยอดเขา วัง ยอดเขาสูงขอตั้ง จวนเสียดฟ้า โท บุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนา จึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากและเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไงมีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ